ราคาทั่วไปกับตลาดเลย
เหมือนหมูพี่เอก็ซื้อบีทาโกแล้วก็ถ้าไม่ใช่บีทาโกก็ต้องดีคุณภาพดีกว่าอันนี้อีกไอ้เดียค่ะไข่ก็ต้องไข่ที่ดีจริงๆเอ็นดูพี่เอเหรอค่ะ
ค่ะ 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 ใช่
เมาฉ่ำยำบันเทิง
ไม่ปล่อยให้เรื่องราวใหญ่โตอีกต่อไปแล้ว เมื่อเอ ศุภชัยออกมาแจงดราม่าไข่พะโล้แพง พร้อมเผยเหตุผลว่าทำไมราคาถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
คือตอนแรกคนออกมารีวิวก็คือแค่หนึ่งถ้วยใช่ไหมคะแต่จริงๆคำว่าสี่เก้าเก้าก็คือสองถ้วยใหญ่
ค่ะ ใช
คุณต้องเอามาเทใส่หม้อซุกี้
่
เอ็ม เค ก็ได้พี่เอว่าเต็มหม้อแน่นอนเลยเดี๋ยว
เออ คือถ้าเปรียบถ้าเปรียบแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไปเดินตลาดใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อในตลาดเนี่ยไข่พะโล้ถุงหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบบาทก็อาจจะได้ไข่สองฟอง
ค่ะ
แล้วก็หมูอีกสองชิ้นแล้วก็เต้าหู้อีกประมาณชิ้นสองชิ้นอะไรประมาณนี้ประมาณห้าสิบบาทอันนี้นะโดยประมาณนะคะแต่บางที่สามฟองเราก็ไม่รู้แต่ว่าเราโดยทั่วไปพื้นฐานเนี่ยสองฟองเนาะห้าสิบบาท
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะน้องหน่อย ค่ะ ใช่ ใช่
สองฟองห้าสิบบาทสิบฟองก็ห้าร้อย
ค่ะ ใช
สิบถุงอะห้าร้อยบาทแต่อันนี้ของพี่เอก็คือว่าราคาทั่วไปกับตลาดเลยเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราขายแพ็กเกจใหญ่เพราะเราไม่สามารถที่จะมาขายถุงหนึ่งห้าสิบบาทได้เพราะว่าค่าส่งก็คือไม่คุ้มอ๋อ
่ ใช่ เออ ค่ะ ใช่ใช่อันนี้ทางบ้านจ่ายค่าส่งเองไงเนี้ยน่ารักมาก
ใช่ ชอบมากหมูละลายในปาก
จริงๆพี่เอต้องกราบบอกทุกคนนะถ้าพี่เอทำอะไรแล้วพี่เอแบบตั้งใจใส่ใจรายละเอียดเพราะแม่หน่อยสอนมาบอกว่าพี่เอเพราะว่าเดี๋ยวคนคนที่บริโภคเขาจะว่าเราไม่ได้แม่เอก็เลยต้องตั้งใจขนาดนี้พี่หน่อยไอ้เนี้ยไปซื้อหมูแบบพี่เอดูนะคะหมูที่มันละลายในปากไอ้เนี้ยค่ะแล้วแม่หน่อยไปดูนะคะแก๊สเนี่ยค่ะ
อืม แล้วต้องตุ๋นหมูให้แบบละลายในปากเนาะ
ตูนทั้งคืน น้องหน่อยรู้เปล่าอยู่ดีวันดีคืนดีนะเที่ยงคืนแก๊สหมดเพราะพี่นั่งเฝ้าเตาอยู่เพราะมันต้องตุนถึงเช้าปรากฏว่าโทรไปร้านแก๊สร้านแก๊สบอกว่าคุณเอคะเวลามีตั้งเยอะทำไมไม่รู้จักสั่งแก๊สทำไมสั่งตอนเที่ยงคืนเอาก็มันหมดตอนเที่ยงคืนเนี่ยตอนที่เวลามึงเปิดร้านอ่ะก็แบบว่ามันมันไม่หมดแล้วเราก็ไม่ได้สามารถเช็คถังตลอดได้อะว่าถังมันหนักหรือเบาอะไรตอนนี้ค่ะน้องๆเห็นไหมคะเที่ยงคืนพี่เอยังนั่งเคี่ยวพะโล้อยู่เลยอะค่ะเอ็นดูพี่เอค่ะถือว่าสมเอ็นดูน้องตัวเล็กๆไข่ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ใช่ เขาบอกว่าไม่แพงค่ะไข่ใหญ่ขนาดนั้น นะ ได้สองฟองด้วยไม่ไม่แพงค่ะไม่แพงเราเราเราคิดซะว่าเราไปซื้อจากที่อื่นสิบถุง
นะ
นะคะจะได้ของมารวมกันอร่อยจริงๆพี่เอคือแบบ
มารวมกัน ใช่ ใช่
ถึงถึงเครื่องมาก
แล้วบางที่ขายน้ำพะโล้เหมือนน้ำล้างจานอ่ะคือมัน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 เขาเรียกอะไรอ่ะมันไม่เข้มข้นมันไม่คลักคลักอ่ะมันใส่อะแล้วเราคนใต้อ่ะทำอะไรเครื่องแกงต้อง number one คนคลักคลักไอเดียคือใช้คำว่าเหมือนหมูพี่เอก็ซื้อบีทาโกแล้วก็ถ้าไม่ใช่บีทาโกก็ต้องดีคุณภาพดีกว่าอันนี้อีกไอเดียค่ะไข่ก็ต้องไข่ที่ดีจริงๆเขาเรียกไข่พี่เอไอเดียไข่พี่เอมันดีแต่ไม่ใช่
มันมันมันใสอ่ะเออมัน มันจะต้องแบบคนค ลักๆนะ ค่ะ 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 ใช่ไข่พี่เอ
ไข่พะโล้นะคะทางบ้านขาอย่าคิดอย่าคิดลึกนะคะไอเดียค่ะเพราะว่าถ้าคิดลึกมันจะไม่มีแล้วไอเดียค่ะ
คือคือแบบว่า
เขินอะ
เรียกว่าพี่เอ ศุภชัยออกมาเคลียร์ชัดแล้วว่าสาเหตุที่ขายพะโล้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เนื่องจากตัวเองใช้วัตถุดิบดี ทั้งไข่หมู และเคี่ยวน้ำพะโล้ตลอดทั้งคืน แถมราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็เท่ากับราคาทั่วไปของตลาดนัดที่ขาย ราคาถุงละ ห้าสิบ บาทเลย แต่แค่แพ็กเกจใหญ่และปริมาณเยอะกว่าตลาดเท่านั้นเองค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ